โอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้า เมษาใช่ไหมน่าจะเป็นวันที่สิบเก้าทุกคน โอเคนะก็อันนี้ก็จะเป็นหลังสงกรานต์แบบเลยสงกรานต์มาแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวสงกรานต์สนุกไหมทุกคน ส่วนผมไม่สนุกเลยเป็นแบบเป็นหวัดเป็นไออะไรเป็นป่วยอะไรอยู่บ้านเนี่ยทุกคนไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนอะอดเลยอะเออ ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างไปเที่ยวสนุกไหมทุกคนสงกรานต์ปีนี้ ผมว่าหลายๆคนน่าจะไปเล่นกับไปเที่ยวกับแฟนอะไรนู่นนี่นั่นก็น่าจะสนุกนะทุกคน ส่วนผมก็มีแฟนนะเออแบบไม่ได้ไปเล่นด้วยอะ ท้อมากเลยทุกคนแบบไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูนะแบบไม่ได้ทำคลิปไปประมาณหกวันนะทุกคน ช่วงหลังๆนี่ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปทำคลิปอะไรนู่นนี่นั่นให้ทุกคนดูเลยทุกคน ก็ผมเลยท้อมากเลยทุกคนทำเกม Roblox ใน map Blox Fruits เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะการอัปเดตอะไรชักช้าเสียเวลานานแสนนานทุกคน ก็คิดถึงแบบคิดถึงยุคก่อนๆนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะ ยุคก่อนนี่ ช่วงนี้คลิปล่าสุดคนดูสามร้อย หกร้อย หกร้อย สี่ร้อยดูดิ อันนี้หนึ่งเดือนก่อนพันหนึ่ง พันสาม ก็เริ่มแบบเริ่มน้อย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 เลย อันนี้พันห้า พันห้า อันนี้เริ่มน้อยทุกคนนี่ นี่หนึ่งร้อยดูดิสองเดือนไม่แบบ เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวะทุกคน ทำคลิปให้ทุกคนตั้งใจดูก็ไม่มีใครอยากดูเลยอ๋อหรือว่ายังไง คลิปผมไม่สนุกหรือว่ายังไงทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าอยากให้ทำเกม อะไรแมปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีการทำคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปเลยนะ หลังจากนี้ผมก็จะกลับมาทำคลิปปกติอะไรเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็ มีเวลาก็จะมาลงให้ทุกคนดูคลิป ก็อยากให้ทำเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคน โอเคนะ ส่วนผมก็จะเล่น map Blox Fruits หรือว่าเล่น map อะไรที่ทุกคนไม่ค่อยเบื่อ หรือว่าอะไรผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะทุกคน ว่าอยากให้เล่น map อะไรนู่นนี่นั่น ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ โอเคนะทุกคน ก็แบบ ยังไงดีอะ เล่น map อะไรก็แบบ มัน ไปแป๊บนึงทุกคน มันมีคนเอาผมแล้วเนี่ย มันมีคนจะเซ็ตหย่อผมแล้วเนี่ย โอ้ย เกตได้ก็เกตไปได้ นี่ไง อุ้ยอุ้ยแหลก แหลกแหลกไว้ทุกคนกำลังจะซึ้งเลย มีคนมานั้นซะแล้ว อุ้ย เหมือนจะมีสองคนป่าวะสองคนสองคน เยอะเลย ดูดิ เขาเล่นลุมอ่ะ ก็แบบทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้เลยทุกคนแบบ อยากให้ทำคลิปเกมโน่นนี่นั่นแมปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ทุกคน แบบให้ทุกคนแบบโหวตกันว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับแมปอะไรนะเดี๋ยวผมก็จะทำ คลิปให้ทุกคนดูอีกเช่นเคยนะว่าจะทำ แมปอะไรที่ทุกคนชอบดูผมก็จะกลับมาทำนะทุกคน อืม แตก โอเคนะทุกคนเดี๋ยวจะมาทำคลิป ลงคลิปยาวๆเลยช่วงนี้ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมารอชมกันนะทุกคนโอเคสุดท้ายแล้วก็ต้องลากันตรงนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบ่นอะไรนู่นนี่นั่นถ้าทุกคนดูจบใครดูจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยไว้เจอกันคลิปหน้า